เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับทุกท่าน หมอดูดังจากทั่วประเทศไทย ได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวให้ดี ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมพร้อม คำทำนายต่อไปนี้เป็นคำทำนายนำมาจากตำราโบราณโหราศาสตร์ทั้งหมด ใครที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวนับแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไป จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดาวลัคนาแห่งความโชคดี และดาวลัคนาแห่งความมั่งคั่ง และดาวราหู ได้โคจรมาสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงทรัพย์สินของท่านโดยตรง นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่ายที่เคยติดค้างมานาน นับจากนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสียที ต่อแต่นี้ไปจะมีแต่โชคที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือว่ามีโอกาสได้รถได้บ้านและทรัพย์สินก้อนใหญ่ที่มีค่า ตัวของท่านนั้นเตรียมตัว ตัวของท่านนั้นเตรียมใจให้ดี กับโชคที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน นับแต่นี้เป็นต้นไป ตั้งแต่เดือนนี้เงินทองที่เคยไหลออกก็จะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ท่านอาจได้รับเงินก้อนจากโชคลาภแบบไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นจากการเสี่ยงโชค การลงทุน การค้าขาย หรือแม้แต่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์ นอกจากนี้ธุรกิจหรือว่ากิจการที่เคยติดขัดมานาน ก็เริ่มมีกำไรไหลเข้ามา รวมไปถึงโอกาสในการทำงาน การสร้างรายได้ ก็มีโอกาสรายได้เพิ่มขึ้นแบบหลายเท่าตัว ถ้าหากว่าใครที่มีหนี้สินอยู่ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะดวงชะตาบอกไว้ว่าท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบถ้วน หรืออาจได้รับเงินก้อนใหญ่จนสามารถปลดหนี้สินทั้งหมดได้ในปีนี้ และสิ่งที่สำคัญ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้โชคเข้ามาแบบทันตาเห็น ให้ตัวของท่านนั้น รีบทำตามนี้ด่วนเลยครับ
ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใคร ที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิป เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวง เพื่อเป็นการเปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง เพื่อเป็นการให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลมาเทมา และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจ ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงิน ธัมมังเป็นทอง สังฆังข้าวของไหลมาเทมา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มีตัง มีตัง ร่ำรวย ร่ำรวย สาธุ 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 ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงิน เป็นคาถาดึงดูดทอง เพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง สำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟัง ให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์ออกไป และพิมพ์รับคำทำนายดังๆ แล้วสาธุสามครั้ง โอม สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่ความดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ในช่วงถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะพบเจอกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ รวมไปถึงการเงิน การงาน จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่ถือได้ว่าเป็นตัวบ่งชี้อนาคตของท่านเลยก็ว่าได้ แต่ว่าภาพรวมของชาวราศีพฤษภ มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านนั้นจะเลือกทางถูก หนทางการทำมาหากิน หนทางการใช้ชีวิตของท่านในช่วงถัดจากนี้ไป ถือว่าจะราบรื่นจะสมบูรณ์แบบที่สุด ชาวราศีพฤษภนับจากนี้ไป ขอให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัว ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมพร้อม กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านนั้นถือว่า จะมีเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านอย่างแน่นอน เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ จะตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ และเกณฑ์การเงินกับเกณฑ์การงานของชาวราศีพฤษภ ถือได้ว่า มีดวงการเงินและดวงการงานที่เด่นขึ้นมาเป็นที่สุด แต่ก็จะต้องพบเจอกับสิ่งที่จะเข้ามารบกวนจิตรบกวนใจ หรือว่าเป็นมารผจญกับท่านได้เช่นกัน ตัวของท่านนั้นจะพบเจอกับคนที่อยู่รอบตัว หรือแม้แต่คนที่มี power คนที่มีอำนาจ มีบารมี คอยกีดกัน คอยกลั่นแกล้ง รวมไปถึงหัวหน้าผู้บังคับบัญชา อาจทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดปัญหา เกิดติดขัดการงาน การงานนั้นอาจจะไม่ราบรื่น แต่ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่เท่านั้น หลังจากนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะกลับทิศกลับฝั่งหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ตัวของท่านนั้นพบเจอปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับได้ ให้ตัวของท่านนั้นได้รับความอำนวยความสะดวก หรือได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่ใหญ่กว่า หรือจากบุคคลที่มีบารมีมากกว่า คอยส่งเสริมท่าน คอยสนับสนุนท่าน จนทำให้คนที่คอยขัดขวางนั้นแพ้ภัยตัวเอง หรือต้องหนีหายออกไปในที่สุด มีโอกาสที่เส้นทางการทำมาหากินของท่านนั้น จะราบรื่น ชาวราศีพฤษภนับจากนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นดูเหมือนว่า จะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ถือได้ว่าเป็น backup ให้กับท่านเลยก็ว่าได้ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีกันเลยทีเดียว ทำให้การงานของท่านนั้นคืบหน้าเป็นอย่างมาก อะไรที่เคยเหนี่ยวรั้ง อะไรที่เคยฉุดรั้งตัวของท่านนั้น ก็จะมาหายลายไป ชาวราศีพฤษภนับจากนี้เป็นต้นไป ดูเหมือนว่า ท่านจะตั้งหลัก ท่านนั้นจะยืนได้ หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าที่เข้าทาง ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนับจากนี้ท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านนั้นมองเห็นโอกาสที่แตกต่างจากคนอื่น รวมไปถึงตัวของท่านจะได้รับโอกาสจากคนที่หวังดี ก็ถือได้ว่าจะมีเรื่องราวที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงถัดจากนี้ไปนั่นเองครับ สำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ การงานก้าวหน้าแต่ต้องปรับตัวให้ไว รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้ได้ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา งานที่ตัวของท่านนั้นทำมานานจะเริ่มออกผลอาจได้รับการโปรโมทหรือได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญมากขึ้น ข้อที่ 2 มีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจมากขึ้น หากแสดงความสามารถได้เต็มที่อาจได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งและนี่คือวันที่โชคดีที่สุดในเรื่องการงาน วันที่ 2 วันที่ 4 วันที่ 7 วันที่ 9 วันที่ 12 วันที่ 15 วันที่ 18 วันที่ 20 และวันที่ 25 เหมาะกับการประชุม การขึ้นเงินเดือนหรือว่าสมัครงานใหม่ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ข้อที่ 1 มีความกดดันสูงขึ้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ที่ตัวของท่านนั้นต้องปรับตัวข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของท่านนั้นไปใช้โดยที่ไม่บอกกล่าว และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญกับวัดที่เกี่ยวข้องกับพระปางเปิดโลกหรือว่าพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้งเพื่อเสริมพลังงาน ทางด้านการงาน ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกหินไพไลท์เพื่อเสริมพลังงานความมั่นใจและความสำเร็จ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตัวของท่านนั้นมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุด ข้อที่ 1 เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้าโดยเฉพาะ ทางธุรกิจออนไลน์ข้อที่ 2 ลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการหรือมีโอกาสทำกำไรจากดีลที่ใหญ่ขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้การลงทุนใหม่ๆยังต้องใช้ความรอบคอบอาจมีปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมายข้อที่ 2 อาจมีคู่แข่ง พยายามเข้ามาตัดราคาหรือว่าดึงลูกค้าของท่านไป และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ข้อที่ 1 ควรทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำ เช่น การบริจาคค่าน้ำประปา หรือว่าปล่อยปลาเพื่อเสริมความมั่นคงทางธุรกิจ ข้อที่ 2 ใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์สีเขียวเข้ม จะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสเติบโตทางธุรกิจสูงขึ้น ข้อที่ 1 มีงานเข้ามาเยอะขึ้น โดยเฉพาะจากการแนะนำต่อ ข้อที่ 2 ผลงานของท่านจะได้รับความสนใจมากขึ้น อาจได้ร่วมงานกับแบรนด์หรือว่าองค์กรที่ใหญ่ขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่ 1 งานเยอะขึ้น จนไม่มีเวลาพักผ่อน ควรจัดตารางให้ดี ข้อที่ 2 อาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้หรือว่าบริจาคให้โรงพยาบาล เพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภ ข้อที่ 2 วางต้นไม้มงคล เช่น ต้นวาสนา ต้นกวักมรกตไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อดึงดูดพลังงานทางการงาน และนี่คือวันที่ดีที่สุดทางด้านการงาน วันที่ 2 วันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 13 วันที่ 15 วันที่ 17 วันที่ 20 วันที่ 22 และวันที่ 25 เหมาะกับการเสนองาน การเจรจาต่อรองงานสำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ หาเงินเก่งขึ้น แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับในเดือนนี้ ช่องทางทางการเงินเข้ามาดีกว่าเดือนก่อน 1. มีโอกาสได้รับเงินจากรายได้เสริม หรือว่าเงินพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 มีเกณฑ์ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่เคยลงทุนไปแล้ว ข้อที่ 3 มีเกณฑ์จะได้เงินเดือน หรือว่ารายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้น ข้อที่ 4 มีโอกาสได้เงินจากโปรเจกต์พิเศษ หรือว่าธุรกิจเสริม ข้อที่ 5 ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากการลงทุนเก่าและลงทุนใหม่ และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางการเงิน วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 10 วันที่ 12 วันที่ 16 วันที่ 20 และวันที่ 28 และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพ หรือว่าการซ่อมแซมสิ่งที่จำเป็น ข้อที่ 2 ระวังถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน ข้อที่ 3 มีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางการเงิน ข้อที่ 4 อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้าน รถ หรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น ข้อที่ 5 มีเกณฑ์เสียเงินไปกับครอบครัวหรือว่าคนรัก ข้อที่ 6 ระวังการถูกโกงหรือเสียเงินเพราะมิจฉาชีพ และนี่คือเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงิน ข้อที่ 1 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทาน เป็นของกินหรือบริจาคอาหาร ให้แก่คนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภให้กับตัวของท่านได้ ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้น พกเหรียญนำโชค หรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทำงาน ข้อที่ 3 ควรทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือว่าคนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภทางการเงินได้ ข้อที่ 4 ให้ตัวของท่านนั้น พกเหรียญอินเดียโบราณ หรือว่า วางต้นวาสนาไว้ที่หน้าบ้านเพื่อเสริมโชคลาภ สำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ตัวของท่านนั้นจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น สำหรับคนที่มีคู่ ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 หากมีปัญหาในความสัมพันธ์ จะสามารถปรับความเข้าใจและแก้ไขปัญหาได้โดยง่าย ข้อที่ 2 ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ ที่จะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องบ้านที่ดินหรือว่าการเงิน ข้อที่ 3 ความสัมพันธ์ของท่านนั้นจะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แต่ต้องเปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้น และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การพูดจาที่ไม่คิดอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ข้อที่ 2 ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่ 3 ระวังเรื่องความลับ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รัก อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ สำหรับคนที่โสด ตัวของท่านนั้นจะพบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้นจะพบกับคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน ข้อที่ 2 มีโอกาสเจอคนที่จริงจัง หรือว่ามีความมั่นคงในชีวิต ข้อที่ 3 อาจพบคนที่ถูกใจในที่ทำงาน หรือว่าการเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ และนี่คือเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไหว้พระแม่อุมาเทวี พระศิวะ หรือว่าพระแม่ลักษมี หรือว่าพระตรีมูรติ เพื่อขอพรเรื่องความรัก ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นพกหินโรสวอตเพื่อเสริมเสน่ห์และพลังแห่งความรัก สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานาน ก็มีโอกาสหายและทุเลาเบาบางลง ข้อที่ 2 สำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่ โรคประจำตัวนั้นจะเริ่มหายไปนับแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ข้อที่ 3 สำหรับใครที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาไวๆนี้ คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่ 1 เรื่องความเครียดและระบบย่อยอาหาร อาจมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือว่าอาหารเป็นพิษ ข้อที่ 2 ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ และอาการออฟฟิศซินโดรม และนี่คือเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือว่าถวายสังฆทานยาให้แก่ผู้ยากไร้ ข้อที่ 1 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยา ข้อที่ 2 ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือว่าบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร้ สรุปภาพรวมดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ข้อที่ 1 ดวงด้านการงาน มีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไว ข้อที่ 2 ดวงด้านการเงิน รายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบ ข้อที่ 3 ดวงด้านความรัก ต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้น ข้อที่ 4 ดวงทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและความเครียดจากงานสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในช่วงนี้ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิดและในคลิปนี้เอง ตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอาเคล็ดลับหรือว่า วิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวม เอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้น จากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 1 คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่าหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นกันไปหมดทุกอย่างทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 2 คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีล 5หรือศีล 8 ให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 3 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าจะทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขายทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 4 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า 5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตาม5ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม5ข้อดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิด ไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมด และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุ สาธุ สาธุ